วันนี้ผมจะเอากบยางฟินิกซ์ไปตกปลา มาดูกันนะครับว่าผมจะได้ปลาหรือเปล่า
เฮ้ย ฉันหน่อยป่าวะ อืมโดนเอา <laughs> อืมโดน
โอเคถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วงั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่าไป นี่ครับผมฟินิกซ์น้าพลลัวแถมใบหลิวมาด้วยสามใบ โคตรสูตรโอเคเดี๋ยวมาลองแกะกันเลย นี่นะครับทุกคนทั้งหมดก็จะมีสามใบหลิวแบบนี้เลยนะครับโอ้โหจะมีใบหลิวคู่แล้วก็มีใบหลิวเดี่ยวนะครับอันนี้สองใบนี้น่าจะเป็นใบเคาะนะก็ใบนี้ก็ใบอะไรวะ ใบดีดน้ำเออใบดีดน้ำหรือเปล่าโอเคมาดูสเปคคร่าวๆของเจ้าตัวกบยางฟินิกซ์น้าพลลัวกันเลยนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับก็กบยางตัวนี้ก็ยาวอยู่ที่ สามจุดหก เซนติเมตรนะครับผมน้ำหนัก หกจุดห้า กรัมนะแล้วก็แถมมาด้วยสามใบนี่ใบหลิวสามใบโคตรแจม แล้วก็โคตรคุ้มนี่ส่วนตัวผมชอบนี่แหละใบคู่นะครับเพราะว่าใบคู่นี่ตีค่อนข้างที่จะแบบดังนะเออ แต่ใบนี้ก็อาจจะดีเหมือนกัน นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่า action มันจะเป็นยังไงนะครับโอ้โหแล้วแบบ เจ้าตัวกบยางนี่มันเท่มากเลยดูดิอืมนี่ดูดูดูนี่ตาแดงๆฮะแล้วก็แบบเป็นนูนๆนะครับ ดูดิ โคตรเฟี้ยวอ่ะ โอ้โห นี่ข้างล่างมีนี่ด้วยนะครับ พี เอ็น ประมาณนี้แล้วก็ใบหลิวก็ พี เอ็น เหมือนกันนะฮะโอเคไปเดี๋ยวเราลองเอาฟินิกซ์ไปลองตีกันดูนะครับผมว่า action มันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับใบใบดีดน้ำนะโอเคไป เดี๋ยวไปลองกันเลย โอเคครับทุกคนมาเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับผมว่ามันจะตีได้ไกลขนาดไหนนะครับ มาเดี๋ยวไปลองดูกัน ว้าวน้ำหนักค่อนข้างดีเลยนะ โอ้ ใช้ได้เลยนู่นเห็นปะ ก็ไม่น่าจะเห็นนะเดี๋ยวมาดู action นะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะไป ว้าว แถมมาตั้งสามใบเลยทุกคน นี่ครับ มาเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนใบหลิวกันก่อนนะเป็นใบเคาะแล้วกันนี่เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นนี่นะครับ ใบคู่
A few moments later.
เปลี่ยนใบหลิวเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่เป็นใบเคาะนะครับ นี่เจ็บๆมา เดี๋ยวมาทดสอบกันว่าสิเป็นจังได ครับ ว้าว ตีฟองดีมากเลยอ่ะ โหตีดังมากนะในกล้องอาจจะได้ยินนิดนึง ที่ดังอยู่นะ คุ้มๆนะบอกเลย นะครับเซตนี้แถมมาให้สามใบเลยนะนี่ action ใช้ได้เลย สำหรับนี่ฟินิก เอาเฮ้ยไม่โฟกัสวะนี่ฟินิกหน้าพลรัวครับผม นี่ไปเดี๋ยวเราไปลองออกหมายกันทุกคนมาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะแห้วหรือว่าเราจะ ไม่แห้ว เฮ้ยเบอร์ เฮ้ยเบอร์มาครับทุกคนนี่ผมเปลี่ยนใบหลิวแล้วนะครับอ่ะอันนี้จะเป็นอีกใบหนึ่งนะครับใบใบสุดท้าย นี่เป็นใบเคาะนะนี่ โอเคมาเดี๋ยวมาลองกัน
แล้วกล้องก็ไม่โฟกัสนะเมื่อกี้อ่ะ อืม
หรือว่ามันต้องลองตีเบาๆอ่ะ
เป็นดุกดิกดุกดิกเนาะ
ใช่มัน ว้าวโอเคประมาณนี้สำหรับ action ของใบเคาะเจ้าตัวนี้ โอ้โหเจ็บ หัวดีด หัวดีดเนี่ย ดีนะไม่ดีดกู
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
มาครับหมายแรกถึงละสวยๆนะครับ มาดูว่าสิหมานบอมือนี่มันลงเงี้ยมาโอ้โห อุ้ยเหี้ยเกือบเกือบ โหตีฟองโคตรดีอ่ะดูดิ โหตีฟองโคตรดีอะครับ แต่ตียากว่ะตียากว่ะต้นไม้หลายว่ะ หาต้นน้ำดิ อ้าวเฮ้ย สวยเลยกู ลึกไหมวะ โอ้โหเนี่ยตึบเลยวะ เชียละโอ้โหไม้แรกก็เอาละ เอ้ยได้วะ ได้ได้ ติดใหม่อีก อืม
Are you? I bet he's not recording. Are you recording?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮะ หมายนี้มันน่ามีไอโดเลยกัน น่าจะเป็นชะโดนะครับทุกคน มันกัดปลาเล็กบ่อยมากแต่ว่าน่าจะเป็นไอโดว่ะย้ายครับ บ่คือบ่คือ ไม่กัดเลย ย้ายครับผม
ตอนนั้นน้ำหอมนายไม่อยากน้ำดีกว่า
เห็นอยู่เคยเคยมาลองอยู่
คือบอกตอนนั้นมาเห็นขออยู่เลยแต่มันไม่กัดว่ะ
ไม่กัดอะไรเลยไม่เคยได้เลยเนี่ยคลิปนี้เราจะแห้วงั้นเหรอ ถ้าว่าเห็นเด็กหน่อยมาตกบ่อยอยู่บ่อนี่
แน่เนี่ย
อืม
A few moments later.
เฮ้ย ชนหน่อยป่าวะ อืมโดนเอา อืมโดนเอา โดดหลุดเด้ เออ โอ้ กะป๊อกป๊อก เออโอ้หาไปเลยปลาบิน อาจะ ทีแรกมันไล่กันแล้ว
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
อืม โอ้ เฮ้ย เฮ้ยหนกมันติดนี่วะ อันน่ะหนกมันติดนี่วะ เออ นั่นน่ะ เฮ้ย เขาใส่เบ็ดบ่ เฮ้ยดูอะ
A few moments later.
ว้าวตรงนี้ยังไม่เคยมาเลย เฮ้ยยังยังไม่เคยมาเลยนี่ บอกมามาถึงแค่นั้นแหละ ตรงบ้านเขาเออ เช็คทางก่อนเช็คทางก่อน แบบนั้นเลย อืม
น้ำไม่ลึกใช่ไหม
น่าจะลึกอยู่นะ
ไม่ไปผ่านไม่ตีวะ
ติดหรือเปล่า หวายขึ้นต้นไม้
เดี๋ยวต้นไม้ก็บาน
ก็สรุปว่าคลิปนี้ก็แห้วตามผลงานนะครับ <laughs> สำหรับฟินิกซ์วันนี้นะครับผมโอ้โห เสียดายจริงๆนะครับก็คือว่ามันมีแต้มหนึ่งนะครับที่กัดนะเออมีแล้วก็มีตัวเดียวนั่นแหละที่กัดแล้วก็นอกนั้นก็คือไม่กัดเลยนะครับ โดนกัดครั้งเดียวแบบโอ้โหหลุดหลุดซ้ำเลย <laughs> ปลาบินนะครับโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะไปแก้ที่หมายอื่นแล้วกันนะครับหมายแถวบ้านนี้ไม่ค่อยหมานเลยนะครับเพราะว่ามันมันไม่ค่อยมีปลานะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ